ครับตอนนี้มาถึงทีแล้วครับ เจอกับ หมอลำไพฑูรย์เฮาเลยครับ ไพฑูรย์วิเศษฐานะครับ ถือว่าเป็นหมอลำมืออาชีพครับ ในทำนองขอนแก่นครับ เดี๋ยวต้องพูดคุยกันอีกที่นึงครับเข้าไปด้านในก่อนครับ
ก็เลยว่าผมเนี่ยสงสัยอยู่ห้าสิบห้าสิบผมฟันธง
เป็นเป็นเป็นไปอยู่โรงพยาบาล มากินข้าวบ่แซ่บโรงพยาบาลกินบ่ได้
ครับวันนี้พบกับผมถาวรย้อนตำนานอีกเช่นเคยครับ จากช่องอีสานบ้านเกิด สาระบันเทิงครับ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่มีวิกฤตของ การระบาดของโรคโควิด สองพันสิบเก้า นะครับ ผมมีโอกาสนะครับที่จะมาพูดคุย อาสอบถามเกี่ยวกับ ผู้ที่เพิ่นเคย ได้เข้าไปสัมผัส นั่นหมายถึงว่าผู้เพิ่นเคยติดเชื้อ แล้วก็มีการรักษาจนหายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อที่จะได้ข้อมูลนะครับ สิ่งดีๆหลายสิ่งหลายอย่างครับ เพื่อนำไปปฏิบัติกับตัวของท่านเองครับ น่าจะเป็นประโยชน์บ่มากก็น้อยนะครับทางรายการจังไดมีการ เข้ามาพูดคุยในตรงนี้ครับ จะได้ก็ตามครับ ตามผมมาครับกับผมถาวรยอนจำนานครับ จากช่องอีสานบ้านเกิดสาระบันเทิงครับ เดี๋ยวพาไปพูดคุยกันครับว่า ท่านมีประสบการณ์ตรงนี้แบบใดบ้างครับ ตามมาครับหมอลำไพฑูรย์เฮาเลยครับ ไพฑูรย์วิเศษฐานะครับ ถือว่าเป็นหมอลำมืออาชีพครับ ในทำนองขอนแก่นครับ เดี๋ยวต้องพูดคุยกันอีกที่นึงครับ เข้าไปด้านในก่อนครับไป คือกลางมุ้งอย่างดี
แมงวันมันหลาย
นี่แหละครับ ที่ให้ที่หน้าครับ หน้าเป็นบ้านบ้านเป็นหน้าครับ มาอยู่ตรงนี้ครับโอ้ล่มลื่นล่มลื่น ล่มลื่นนาอยู่มากครับ ตรงนี้ ถือว่าเป็นชีวิตที่ค่อนข้างจะสมถะครับตรงนี้ครับ
ครับ
อ่าสันโดษก็ว่าได้ครับ ตรงนี้ถือว่า ทางรายการครับ มีโอกาสได้มาเยี่ยมมาพูดคุย
ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ ครับนี่ครับเป็นการทักทายของ
ครับ
หมอลำไพฑูรย์นะครับคิดฮอดคิดถึงครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะไปพูดคุยครับ อีกท่านหนึ่งก็เป็นภรรยานะคุณ
ครับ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 คุณจิราพร
คุณจิราพร คุณจิราพรหงวิไลครับ
ครับ ครับ
หรือว่าวิเศษฐากับเปลี่ยนไปน้ำคุณเปลี่ยน
ครับครับครับ
ไผเปลี่ยนน้ำไผครับ เมียเมียเปลี่ยนน้ำผู้ผัวเขาผัวเปลี่ยน
ฮะ <laughs> ยังยังว่าท่านเปลี่ยนยังว่าท่านเปลี่ยนหงวิไลคือเก่าอยู่
มันเปลี่ยน ตอนนี้ยังเอาไผเอามันอยู่ครับตอนนี้ครับอืม
เอาไปเอามันอยู่ แต่ว่าจดทะเบียนแล้ว
จดทะเบียนเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
เดี๋ยววันนี้เขาจะไปพูดคุยกันอยู่โฮมนี่ดีวะ
ครับเที่ยงเที่ยงนี่ก็ได้ครับ
เป็นแต่ลมเย็นดีเนี่ย เนาะเอาเอาครับเดี๋ยวเตรียมสถานที่เจ้าหน้าครับ
ครับครับครับ ก่อนล้ำอยู่
นี่แหละครับ เดี๋ยวจังไปขอไปสู่บทสัมภาษณ์ครับเมื่อกี้นี่แหละครับ ถือว่าเป็นศิลปินครับอยู่ซื่อๆบ่ได้ ก็มีการเตะก่อนร้องก่อนล่ำไปเรื่อยๆ บ่ให้เสียโอกาส
ครับไปเสียว
บ่ให้เสียเวลา เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่ครับ เดี๋ยวจัด เวทีจังหน่อย ครับวันนี้ผมถาวรยอดตำนานครับจากช่องอีสานบ้านเกิดสาระบันเทิงครับ ซึ่งเป็นช่องที่มีความสนุกสนานและ บวกสาระเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อจะให้มีความเพลิดเพลินในขณะที่ได้สาระนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสมาเยี่ยมเยียนนะครับ ผู้ที่เคยประสบนะครับ ประสบประสบการณ์จริงนะครับ เกี่ยวกับด้านโควิดนะครับ
ครับผม
ว่าเป็นเป็นมากเป็นหน่อยสักใดถึงได้ต้องไปรักษานะครับ หรือว่าติดมาตรใสนะครับ เพื่อที่จะเป็นนะครับ เพื่อที่จะเป็นความรู้และแนวทางในการเฝ้า ระมัดระวังในการดำเนินชีวิตของเขาเองนะครับ คุณ จิราพรครับของวิไลครับครับสวัสดีครับ และคุณไพฑูรย์ วิเศษฐาครับสวัสดีครับสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้น่าจะเป็นสาระได้บ่มากกันหน่อยนะครับจังไรก็ตามครับ ผมจะเริ่มต้นแบบนี้ครับ จากที่เพิ่นนี่เป็น หมอลำเลย
ครับ
เป็นหมอลำทั้งคู่เลยครับ ซึ่งถือว่าเป็นศิลปินที่มีการออกไปแสดงตามจุดต่างๆครับ
แม่นครับแม่น
ตามจุดต่างๆแล้วก็ เพิ่นก็มีความอาจจะเป็นบังเอิญหรืออาจจะโชคร้ายนิดนึงนะครับ ไปประสบกับเหตุการณ์ที่ว่า มีเชื้อช่วงเชื้อโควิดระบาด
ช่วงช่วงสงกรานต์จ้ะไปรับงานรับงานช่วงสงกรานต์จ้างคนเดียว
ช่วงสงกรานต์ครับ ครับ ครับก็เลยเริ่มต้นนั้นหลังจากไปร่ำมานะครับจังไรครับจังไรว่า ติดเชื้อมานะครับ ไปร่ำใสมาเนี่ย
ค่ะ ที่แรกเป็นรับงานรับงานมานี่มันสิมีงานต่อจาก จากสิบสามสองสิบสามแล้วก็สิมียี่สิบเอ็ดก็เลยลำเล่นล่อล่องานของวันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ อ๋อซึ่งมีงานใหญ่รออยู่แล้ว
จ้ะมันสิงานมันมันงานจ้างผู้เดียวจ้ะ
ครับครับ
มันก็เลยลำลำล่อ
ครับ
คือเขาบ่ติดกับตีรถกลับมา
ครับครับครับช่วงนั้นอืมครับ
ลำแมน ค่ะ ผู้นี้ ผู้นี้เป็นผู้เปิดแมนผู้นี้ยังขอคนหลายแต่ว่าบ่ติดนะ
คุณไพฑูรย์นี่ก็ เออ คุณไพฑูรย์นี่เป็นผู้ที่พบปะกับ
คนหลาย
คนหนาเวทีมากก็มากครับ
ครับครับ
แต่บ่บ่ติดเชื้อตรงนี้ครับแต่คุณจิรพรนี่
แต่บ่ติด เป็นผู้เปิดเครื่อง
เป็นผู้เปิดเครื่องเฉยๆนะครับแล้วก็มีการแสดงร่วมบ้างเล็กน้อยนะครับแทบจะบ่มีบทบาทมากมายในในการออกหน้าเวทีนะครับแต่ว่าติดเชื้อเนี่ยผมได้ยิน
ยังงงคือกัน
คร่าวๆแว่วๆจากเจ้าตัวเองนะครับ
ยังงง
ว่าจักติด
ใช่
มาก
ครับคิด
ใช่
ติดหน่อยเท่าไหร่
เอ่อ
หรือติดแท้วะครับเอาตรงๆส่วนตัว
ผมคิดว่าบ่ ผมคิดว่า
ครับ
มันก็ เป็นธรรมดาจ้ะเป็นไข้
ห้า ห้าสิบห้าสิบ
อาการออกไข่
ไข้ไข้บ่ เจ็บแต่ แต่บ่มีไข้เลย
เจ็บคอแต่ว่าไม่ไข่
จ้ะเจ็บคอคือว่ามีไข้บ่มีไข้จ้ะ
บ่มีไข่มันบ่ครบอาการเลยครับ
บ่ประการมีปวดหัวปวด แค่นั้นปวดหัว บ่บ่มีไข้ปานใดบ่มีไข้เลยจ้ะ
วันนี้ ส่วนไหนของราชการครับที่มาตรวจเราบอกว่ามีเชื้อครับหรือว่ามีข้อสงสัย
คือเฮาแค่ว่ามากินข้าวบ่แซ่บ
อืม
จ้ะนี่ล่ะก็เลยไปแค่นั้นแหละจ้ะมากินข้าวบ่แซ่บไปตรวจแต่คือว่าเฮาเฮามาจาก
ครับ อืม วันนี้เพิ่นบอกว่าอุณหภูมิ
เฮามาจากต่างที่
ครับ
แม่น
น้ำ อุณหภูมิในร่างกายขึ้นเท่าไหร่ครับเกิดจังฟันธงว่าใช่หรือว่าใช่
บ่บ่ขึ้น บ่ขึ้นจักเทื่อจ้ะ
มันก็ขึ้น
บ่บ่บ่ขึ้น
บ่ขึ้นบ่
อ่ะคำว่าคืนนี้เพิ่นเอาเหตุผลใดที่จะต้องเอาเข้าไปครับกักตัว
ก็บ่รู้คือกัน
ตรวจ
ก็บ่รู้คือกัน
ก็แค่แค่ตรวจโควิด
นี่มันบอกว่าอุณหภูมิเขาขึ้น
บ่ค่ะ บ่ขึ้นจักเทื่อบ่มีไข้
ตรงนี้นะครับผมว่าพูดคุยกับตัวคนตัวจริงไปเลยนี่แหละครับ
ไอก็บ่ไอ ไอ
ผมกับเพื่อนเองก็สงสัยครับผมเองก็สงสัยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพิ่นเป็นตรงนี้หรือไม่นะครับ ซึ่ง
ก็บ่ได้ว่าดอก
ด้วยด้วย ด้วยข้อมูลนี่ก็ก็ว่าชัดเจนในตัวของเพิ่นเอง
มันมันมันบ่ ไอบ่มี
ไข่บ่มีน้ำมูกบ่มีไข่บ่มีบ่ทาย หรือบ่ลงท้อง
ครับ
อ่า มันเป็นลักษณะนั้น
เขาก็บ่แซ่บ
ซึ่งซึ่งจะได้ก็ตามหากทางการหรือทางเจ้าหน้าที่แนะนำให้ไปกะ
เพราะว่าตามไปตามเพิ่นว่า
กะไปตามเพิ่นครับเพื่อเพื่อเฝ้าระวังเพื่อเฝ้าระวัง
ไปเฮ็ดตามนโยบาย เพื่อสังคม เพื่อสังคมเพื่อ
ครับ
พี่น้องเพื่อหมู่บ้าน
ฉะนั้นในขณะที่ผมพูดคุยสัมภาษณ์เนี่ยผมก็คิดว่าห้าสิบห้าสิบนะครับว่ามันจะเป็นหรือว่าเป็นครับตรงนี้ชักจะไม่มั่นใจแล้วครับว่ามันเป็นหรือว่าเป็น
มาอยู่บ้านสองสามมื้อคุกคีกับลูกกับหลานก็บ่มีผู้เป็นจ้ะ
ครับ แล้วคุณไพฑูรย์นี่ครูชีวิตนี่กับว่าติดอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะตรวจสามเทื่อบ่บ่ติด
บ่ ครับสามเทือครับ
แล้วในครอบครัวอีกจักคนครับ
ตรวจสามเทือ
แม่นหมด
แมนหมด
เจ็ดคนว่าเจ็ดคนหกคน
ลูกหลาน แม่นแม่นค่ะแม่น
ครับครับแมน
ว่าติดจักคนครับตรงนี้มันสองสาเหตุครับหนึ่ง ว่าอาจจะมีเชื้อจริงเหมือนครับอาจจะว่ามีเชื้อจริง
ค่ะ
สองก็ถือว่าโชคดีครับมีเชื้อแต่ว่าอีกหกคนบ่ติดเนี่ยโอ้ผมว่าสุดยอดเลยครับ
ค่ะแม่น
ฉะนั้นก็เลยว่าผมเนี่ยสงสัยอยู่ห้าสิบห้าสิบผมฟันธง
ตัวอย่างเนาะเป็นเป็นเป็นให้เป็นวิทยาทานให้
แปดคน
ครับ
ครอบครัว
เพิ่นเนาะ
ตรงนี้มาพูดคุยให้พี่ก็ตามครับพี่ก็ตามอาจจะจริงหรือว่าจริงแต่เขาต้องเชื่อเจ้าหน้าที่ไว้ก่อนว่าครับ
ให้เป็นวิทยาทาน ว่า ไปโรงพยาบาลสิเว้าฟังไปอยู่โรงพยาบาล มันกินข้าวบ่แซ่บไปกินข้าวโรงพยาบาลกินบ่ได้
ครับ
อันนี้มันก็จ่อยจ่อยแล้วก็ยาก็บ่มีให้
เอาครับ ตอนตอนไปโรงพยาบาลนี่
แต่พาราอย่างเดียวแม่นแต่พาราอย่างเดียว
ไปโรงพยาบาลนี่กักกักตัวไปเริ่มกักตัว
กักตัว
ว่าเริ่มไปตรวจซื้อ
มันมันมันเป็นมาตั้งแต่สงกรานต์พุ่นเด้
โดนแล้ว
ถ้าถ้าถ้ามันเป็นมันสิลงปอดแล้วมันเป็นสิบมื้อแล้วเด้
เออ อาการโดนเขาแล้ว
แม่
หลังจากที่วันตรวจว่าว่าใช่แล้วในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับว่าใช่เนี่ย คุณจิรพรเนี่ยเพิ่นพาไปใส่ก่อนครับเบื้องต้นเลย พาไปอยู่โรงพยาบาลหรือพาไปจุดไหน
เพิ่นเพิ่นสิพาไปโรงพยาบาลไปพาเวชเลยจ้ะ
จุดท่าเวช
ไปอยู่ในห้องแม่นห้องอย่างดีล่ะมีโทรทัศน์มีหยัง
ไปอยู่ห้องจุฑาเวชโรงพยาบาลจุฑาเวชครับเป็นห้องเฉพาะ
ห้องเข้าไปแม่น แม่น
ซึ่งซึ่งแต่ละห้องนี่มีอยู่กันจักคน
มีตู้เย็นมีคนเดียวมีตู้เย็นมีโทรทัศน์มี
ห้องละคน
เครื่องเล่นมีหยังแม่นคือคือห้อง
ก็ก็ถือว่าครบเสร็จสมบูรณ์รู้
ห้องแบบหรูเลยล่ะจ้ะห้องหรูแม่น
แต่ว่าก็บ่จะไปหรอกครับ
ห้องน้ำในโตจ้ะมี
รู้ก็บ่จะไป
<laughs> รู้รู้ว่าจะไป
รู้ก็บ่จะ
มีน้ำอุ่น
<laughs> มันรู้ไปไหนก็ว่าจะไปแล้ว
คำว่าโรงพยาบาลดีง่ายไปเนี่ยก็บ่จะไปเลยนะครับ
<laughs>
นี่อันนี้ว่าเรื่องรู้นะครับอย่าว่ามันเชิญชวนให้ไปนะครับว่าได้เชิญชวนให้ไป
เออว่า งามมันได้ก็ว่าจะไป
ครับครับแต่ว่าเพิ่นว่ากับเพิ่นบ่ได้ว่าก็ดูแลดี
จ้ะก็ดีหมอก็เว้าดีหมอเขาก็บ่รังเกียจเรานำก็นั่นมาจับนั่นจับนี่มาสอนนั่นสอนนี่สอนแล้วก็
ว่ายังไง ครับ ตรงนี้ครับผมก็มีข้อสงสัยว่าไปอยู่จังมือครับ
เขา ไปอยู่พุ่นสิบสี่มื้อ
สิบสี่มือ
จ้ะบ่มี
ในมือแรกครับมือแรกอาทิตย์แรกเนี่ยเป็นยังไง
เพิ่นสิโทรถามเพิ่นสิเช็กว่าเรามีไข้ มีไข้บ่สิบมื้อ
เรื่องไข่ สิบมือ
สี่ชั่วโมงเทื่อหนึ่งเพิ่นสิ
โอ้มาเช็คไข่
เช็คแม่นแต่เขาสิมีกล้องวงจรปิด
แล้วแล้วไข่มีป่ะครับในระยะอาทิตย์
บ่มีไข้จักเทื่อ
อ้าว
<laughs>
บ่มีไข่ครับ บ่ปรากฏ
สภาพมันบ่ลงปอด
บ่ลงปอดลงปอดบ่มีไข่
ไป ไปมื้อแรกมื้อสองเขาสิไปตรวจปอดเขาสิเป็นเครื่องเครื่องจั่งซี้ล่ะเขาถือแล้วก็เงยคอขึ้นเขาสิยิงข้างหลัง ก็ตรวจปอดก็ดี
บ่มีหยัง
เขาสิเจาะเลือดนำเอาเลือดไปตรวจ
เริ่มตั้งแต่มือเข้าไปเนี่ยนี่ก็ดีอย่างเดียว
ดีอย่างเดียว <laughs> แค่กินข้าวบ่แซ่บกินข้าว
กินเขา
จับ
ลงปากบ่แซ่บจ่อย
ก็แซ่บซื่อ
คำนั้นคำนั้นว่าเรื่องคำว่าเรื่องคดีอาชญากรรมผมว่าอาจจะจับแพะไปก็ได้ครับ
<laughs> กับข้าวต้ม
อาจจะจับผิดตัวครับซึ่งอาจจะว่าว่ามันคุณจิราพรเนี่ยเป็นโควิดก็ได้ครับแต่จะได้ก็ตามครับ
เอากันกันดีก็แก่แม่นบ่เป็นหยังจ้ะบ่เป็นหยังว่าก็ดีแล้วมันเฮ็ดตามนั้น
ว่ามันโจรผู้ร้ายครับเพื่อความปลอดภัยครับเพื่อความปลอดภัย ตรงนี้น่าสงสัยเพราะว่าเป็นไพ่พอเห็นมองไม่เห็นครับมองไม่เห็นต้องระมัดระวังอย่างสูงสุดครับ
อ่าเฮาเฮามองบ่เห็น
แต่ถือว่าทำใช้คุณหมอกันนะครับถือว่าสุดยอดโอเคครับ
แต่ว่าแปลกจ้ะ อันนี้หนักไอ้แม่ใส่ตลอดน้ำยาล้างมือใส่ตลอดเขา
ได้ตลอด
ครับ
จับมือเขาก็ขีดมันมันเข้ามาได้จั่งใด
เออ
อีหลีนี่เป็นคนสะอาดแม่นจ้ะ
พูดถึงเรื่อง save นี่ก็ save นะครับ
เป็นคนสะอาดซ้ำแม่
ครับ ตรงนี้ต้องให้กำลังใจทุกท่านที่การ
อันนี้เป็นคนสะอาดครับ
save ตัวเองครับ
จ้ะแม่
ครับขอระวังผู้ใดกับกลัวทั้งนั้นครับจริงว่าจริงอันนี้ก็วิเคราะห์เอานะครับเพราะว่าเท่าที่ผ่านว่าตอนไปอยู่
เอาเบิด
ไม่ได้กินฮอดยา
กินเขาเริ่มแซ่บขึ้นปะ
กลับไปอยู่อาทิตย์หนึ่งกินข้าวเอาได้เลยเริ่ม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 แซ่บขึ้นแล้ว
แนวกินนี่มันยังครับว่าพี่น้องฟังอยู่แล้วนะครับเป็นลาบกับความหัวอึ้งอะไรครับ จังไหนเป็นแนวไหน
เป็นผัดขี้จืด อยากต้ม แกงจืดต้มจืดยามเช้า นม นมยามเว้นก็ เป็น ข้าวสวย ข้าวนี่ล่ะ เป็นแกงแหน่ผัดแหน่เป็นสลับไป
แนวกินเนี่ยก็คือก็คือบ่ได้ว่ากินบ่แซ่บคือตอนอยู่บ้าน
ข้าวกล่องเป็นกล่องเป็นเวฟซื้อไผซื้อมันแม่
ตอนอยู่บ้านทั้งมันอยู่น้ำครอบครัวเห็นหน้าผู้อยู่ข้างกินบ่แซ่บบ่
ตอนนี้ ตอนนี้ออกมานี่กินเอากินเอา
โอ้ ไปถือขังเดียวครับแต่ว่ากินข้าวแซ่บขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าสงสัยหน้าเพื่อหน้าผู้อยู่บ้านมั้งครับเพื่อไปพุ่นกินข้าวแซ่บครับแต่ว่าก็บ่แม่นหรอกครับกลับ
สงสัยสงสัยอยู่ที่
กลับมากินแซ่บกว่าเก่าบ่นะครับ
ดูก็เกาตีหน้ากับแฟนนะ
ก็ กินคักกว่าเก่า
ออกมามือแรกก็เดินออกตรงหน้ากับแฟนมาได้
ก็ถือว่าตรงนี้ครับการดำเนินชีวิตแบบขังเดียวนะครับในช่วงสงสัยผู้ต้องสงสัยนะครับ ก็อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆในจักมือครับ
มันปกติสิบสี่มื้อบ่อาการในห้องปกติตลอดเฮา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 บ่เป็นหยัง
สิบสี่มือถึงบ่ ปกติตลอดแต่ว่า ช่วงที่เพิ่น
แต่ว่าเฮาให้กักเขาให้กักตัวสิบสี่มื้อ
เชื่อว่าเชื่อว่าน่าจะปล่อยออกมาได้นี่สิบสี่มื้อเต็มอยู่
แม่นจ้ะ ออกมานี่เพิ่นก็อยู่สิบสี่มื้อก็โทร ไอ้ ไอ้ ทำไม สิบสี่มื้อบ่
คือว่าหลังออกมาจากตรงที่กักตัวไว้แล้ว
จังซี่
ก็ มามาอยู่นี่สิบสี่มื้อ
แม่
ข้าๆมากักอีกทีหนึงมาได้จังมื้อแล้วครับ
ก็ เลยสิบสี่มื้อตลอดเหรอจ้าเขาเป็นเดือนแล้วมันตลอด
เป็น เป็นเดือนแล้วครับสั้นๆจริงๆแล้วผมก็บ่ได้ย้ายขนาดนั้นนะครับเพราะผมเชื่อว่า คันหายก็ก็คือหายครับหายก็คือหายแต่ว่าเขาก็ยังติดป้องกันไว้เพื่อ
จ้าคือเฮาก็บ่
ป้องกันไว้เพราะว่าเฮาก็
เที่ยวไปไสเฮากันไว้ก็ดีแล้ว
เพื่อมันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
คือเฮาบ่ประมาทเฮาบ่ประมาท
บ่ประมาทบ่ประมาทครับบ่ประมาท
อ่าเฮาบ่ประมาท
เพราะว่าเขามองไปเห็นตัวบางทีมันก็ตีกลับมาใหม่หรือว่ามาน้ำข้อกระบือก็แล้วแต่ครับเป็นโรค
ครับ ครับ
อาจจะเป็นชนิดเดียวกันกับพวกนี้เลยนะมาน้ำโคเขาเนาะ
อืม ครับ
ตรงนี้ก็ถือว่าการที่เพิ่นไป อ่า กักเก็บตัวอยู่ณจุดที่ทางเจ้าหน้าที่จัดให้ก็สิบสี่มื้อแล้วกลับมากักตรงนี้อีกสิบสี่มื้อก็ผ่านพ้นไปด้วยดีครับ
จ้ะสิบสี่มื้อครบสิบสี่มื้อแต่มันสิยี่สิบแปดที่มานี่
ซึ่ง ครับ
อยากยี่สิบแปดมาฮอดถึงเลยเป็นเดือนแล้ว
ผู้มือนี่เฮ็ดเวียกได้ทุกวันนี่
และ และในครอบครัวก็บ่มีผู้ใดเป็นแม่แต่คนเดียวครับ
อ่า
อันนี้มันมันมันสิอยู่ห้องนั้นอาทิตย์หนึ่งลงมา ลงมาอีกโรงพยาบาลสนาม ลงมาอยู่ส่วนร่วมอยู่บัด
อยู่ อยู่ตรงห้องเดียวนี่อาทิตย์หนึ่ง
แม่นคือหายแล้ว
อ่า
หายแล้วลงมา
แล้วส่วนที่ว่าหายแล้ว
คือ ทุกคนหาย
ระดับหนึ่งมาอยู่ร่วม
แม่นคือจะมาหม้องหม้องตึกหนึ่ง
ร่วม ต้องร่วมเลยคันคันว่าแบบตลกตลกแบบของถาวรยศนานะครับคือรับโทษชั้นดีครับ คือว่าอาการดีขึ้นแล้วเนี่ยสามารถปล่อยมันอยู่สนามได้ครับบ่ลักหนีครับมื้อนี้ครับ
<laughs> อ่า อ่าบ่ลักหนีบ่ลักหนี
คือครับ
จ้าแม่น
เตรียมตัวที่จะปล่อยครับปล่อย นั่นคือว่าลดโทษกับแมนลดไข่กับแมนครับเพื่อไข่ลดลงมาแล้วเนี่ยต้องต้องเขามาอยู่ในจุด
บ่บ่บ่หนีคือลุงพลล่ะแต่ว่ามีหมายจับ
แค่นี้ นี่มาจากครับ ครับจะหน่อย
<laughs> อ่าบอกพี่น้อง
ว่าให้การว่างเกิดจังใดระวังแบบไหนครับ อาจารย์
มันก็อาจสิมานำเงิน
ครับ
เขาอาจจะเผลอ
ซื้อ
แม่นเลย
ครับ
จากจับสิ่งของคิดว่าจะจับสิ่งของ แต่ว่าก็ล้างล้างก็ล้างมืออยู่เดะแต่ว่ามันมันมาได้จั่งใดเราก็ระวังทุกแนวบ่แม่นเราบ่ระวัง
ครับ อืม
นี่เป็นคน
นี่ยังเป็นคนสะอาด
เป็นคนสะอาดสะ
ครับครับระวังครับอยู่
แม่นสอันเจลสเปรย์นี่บ่ขาดมือแล้ว
ในการป้องกันตัว
แอน
หรือว่าหากผู้ติดเชื้อก็จะปฏิบัติตามเจ้าหน้าที่แนะนำ
ครับตาม
ค่ะ
ก็เป็นที่จบเพิ่นบอกแน่ว่าครับว่าทิ้งท้ายเจ้าหน้าที่นะครับว่า ผู้ที่หายแล้วเนี่ยมีโอกาสกลับมาเป็นอีกบ่ครับหรือว่าจังไรครับ เป็นไหมหรือว่าเป็นจากเชื้อเก่านี่ไหม
เพิ่นว่าผู้ที่อั่นมันภูมิมันมีเชื้อแล้วมันสิบ่
เป็นบ่
คล้ายๆเป็นหมู่เดียวกันแล้วสิบ่ตีกัน
คือมันต่อต้าน
ที่
มันต่อต้านได้
คือมันต่อต้าน
จะว่าเขาอยู่ติ
บ่มีโอกาสบ่มีโอกาส
จ้ะบ่บ่มีโอกาสได้เป็นอีกจ้ะแม่นคิดว่าบ่มีโอกาสสิได้เป็น
บ่มีโอกาสเป็นปีนี้
ผู้ลางคนบอกว่าตีกลับมาอีกนี่หมายความว่า
อีก
บ่แม่นบ่แม่น
บ่บ่คือคือจั่งเพิ่นผู้คนแต่เสียนี่
บ่แม่น
สิเข้าเราบ่ได้สิ
อันอันนั้นตรวจจากภายนอก
แม่น
แต่ว่าจากตัวเขาเองนี่ไหมที่ตีขึ้นมานี่มีบ่
บ่บ่บ่จ้ะบ่มีบ่
บ่มีกันสิเจ้าหน้าที่วางสั่นบ่
บ่
นี่แหละครับฟังไว้นะครับเพราะว่าผมก็เข้าใจผิดผิด
บ่
หรือว่าถือกันก็แล้วแต่นี่เจ้าหน้าที่แนะนำว่า
จ้ะมันมันมันบ่มี
กะบ่มีโอกาสได้เป็นอีก
คือเว้าใส่ไงว่า
คือคือเป็นน้ำนั้น
คือเว้าใส่ไงว่าซ้ำมีวัคซีนป้องกันในตัวเอง
คล้ายๆคล้ายๆโรคอีสุกอีใสนี่แหละ
อ่า
ถ้ามันเป็นแล้วมันสิบ่เป็นอีก
อันอันนี้มันก็เป็น
แม่น
วิธีการที่เขาผลิตยาก็คือฉีดเชื้อตัวนี้เข้าไปนั่นแหละ
แม่นจ้ะ
งาน
แม่นจ้ะเพราะมันกับเปิบจ้ะ
อ่า
เขาจะกลายเป็นตัวนี้เป็นตัวป้องกันมันเองป้องกันมันเอง ครับเป็นความรู้นะครับเป็นความรู้นะครับศึกษาไว้ครับมื้อนี้ถือว่ามีโอกาสดีครับที่ผมได้มาพูดคุยสัมภาษณ์คุณจิราพรและคุณไพฑูรย์วิเศษหาคู่ชีวิตพนะครับซึ่ง เป็นหมอลำทั้งคู่นะครับอีกท่านหนึ่งก็สุดยอดอีกท่านหนึ่งเป็นตัวเสริม
ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมมายาม
เป็นตัวเสริมครับแล้วมีโอกาสเนี่ยผมจะมา พูดคุยเรื่องรองเรื่องล่ำกับคุณไพฑูรย์วิเศษหาอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่ามาโหลดจะเปิดเครื่องรอ
ครับ ตรงนี้ถ้ารายการคงจะต้อง อำลาท่านผู้ชมไปและต้องขอบคุณแขกรับเชิญทางรายการครับคุณจิราพรและคุณไพฑูรย์วิเศษถาไว้ณโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ
ครั
ค่ะขอบคุณหลายที่มาเยี่ยมมายาม
บครับขอบคุณครับ คุณที่มาเยี่ยม